สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพอกำกินคนเมืองนะครับ หลามไก่
สู้เลยสู้เลยไป
เป็นแยกกันจะได้โปรดติดตามนะครับ อันนี้ไก่พันธุ์อย่างนี้
พันเนื้อ พันเนื้อ
ไก่พันธุ์เนี้ย จะไข่เนาะมีอย่างพวกนี้น้ำพริกแกงเมือง อย่างเห็นสปะสเปดก็อยู่ในนี้เราใส่ละเรา
ใบมะกรูดใบมะกรูดเหล้าขาวใส่
อ่า เนี่ยเหล้าขาวนะครับเนอใส่ไปเกิงขวดมันจะเมากับเหล้าขาวเนี่ยเนี่ยเออลำกับเหล้าขาว นะครับ
เอากี่บอก มาเลยหลายๆบอกเนาะ สามสี่บอกเนาะ
อันนี้มันเป็นไม้อย่างรู้ไหม
สาม
ไม่ช้างเนาะ
สางมนสางมน
ช้างมน ครับอันนี้เขาอยากเอาซ้ำช้างมนเนอะ อันเนี้ย เขาจะลามครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวทำไปติดตามกันนะครับติดตามกันว่า มันจะล้ำขนาดไหน เดี๋ยวรอมันสุกเนอะ